K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ครับ วันนี้ เป็นวัน พฤหัสบดีที่ สี่ กันยายนนะครับ ทางด้านความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็มี กระแสข่าวออกมาให้ตื่นเต้นเป็นบางจังหวะนะครับ ล่าสุดเห็นว่าพรรคเพื่อไทย ยื่นข้อเสนอใหม่ไปอีกว่า ขอให้พรรคประชาชนโหวต ให้กับนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย หลังจากที่ โปรดเกล้าเป็นนายกเสร็จแล้ว ก็จะยุบสภาให้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องรอ สี่เดือน สามเดือนนะครับ ตามความต้องการที่เคยอ้างไว้ว่า ต้องการอยากจะยุบสภา และก็ให้เหตุผลในกรณีที่ ได้เซ็นสัญญาที่จะ โหวตให้กับ นายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยนั้นว่าต้องการยุบสภานั่นแหละครับ ส่วนตัวผมมอง ว่า สิ่งที่จะมีการ พลิก จากที่ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกันไว้แล้วของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย น่าจะไม่มีการ เปลี่ยนแปลง ตามที่ผมได้ขึ้น หัวข้อไว้ มูลค่าของการแลกเปลี่ยนขึ้นอยู่กับ สิ่งนั้นสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้าง ต่อยอดอะไรได้บ้าง ทำได้เยอะมีประโยชน์เยอะก็ราคาแพงครับ ผมก็ มองไม่ยากครับ ถ้าเป็นดังที่ภาพเห็นอยู่ขณะนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วคือ ที่ทราบตรงกัน พรรคสองพรรค ก็มีการนัด คุยกันอยู่เป็นประจำ เป็นธรรมดาที่ต้องมีงานทำร่วมกันข้อตกลงต่างๆ จนกระทั่ง เราได้รับรู้ข้อเท็จจริง ปรากฏ ว่า เป็นอย่างที่ผู้สื่อข่าวทั้งหลายตามช่องจอทีวีได้นำเสนอบ้างนะครับ ผมมองว่าหากเรา รู้ หรือเรา เข้าใจว่าการที่ กระทำภารกิจนี้ร่วมกัน ทั้งองค์คาพยพบริวาร เริ่มมาตั้งแต่ เจ้าพ่อเจ้าสัวทั้งภายในภายนอกประเทศ ทุกองค์กรทุกหน่วยงาน ที่สามารถจะช่วยเหลือกันได้ ได้ประสานมือประสานใจกัน ทำภารกิจนี้ ในกรณีที่จะให้นายอนุทินชาญวีรกูล ตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เป้าหมายคงจะไม่ใช่เพราะว่า อยากจะให้เป็นเกียรติ ประวัติ หรือเป็นหน้าเป็นตาสำหรับครอบครัวนายอนุทินหรอกครับ พอเรารู้อย่างนี้แล้ว เราเห็นการร่วมมือกันเป็นกระบวนการใหญ่ ใหญ่แค่ไหนก็ตามที่ปรากฏ ที่เราได้รับทราบกันตามหน้าสื่อมาแล้วจะไม่ขอเล่าย้อนกลับไป ดังนั้นถ้าไม่ใช่เหตุผลที่ว่า เสริมเกียรติภูมิให้กับนายอนุทินต้องการให้มีเกียรติประวัติอันดีงาม ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งในชีวิต หากเหตุผลนี้ ไม่เพียงพอสำหรับ ภาพที่ปรากฏ ความพยายามที่เราได้เห็น มันควรจะมากกว่าเป้าหมายตรงนี้ใช่ไหมครับ พอผมมองอย่างนี้แล้ว ผมจึงรู้มูลค่า การแลกเปลี่ยนในใจผม พรรคการเมืองที่มีสสได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน ไม่โง่หรอกครับ ที่จะ นำเสียงโหวตนี้ไปแลกกับเพียงการปัดเป่าคดี สี่สิบสี่ สสที่มีคดีร้อง อยู่ที่ปปช.หรือว่า ผู้บุคคลสำคัญในพรรคประชาชน ที่มีคดีติดตัว อย่างนี้ คงจะ ถือว่า น้อยไปสำหรับ การที่จะมี พลังใจแรงบันดาลใจในการไปโหวตนายกให้กับคุณหนูอนุทินนะครับ ท่านก็ ลองมองดูว่า จากหน้าจอ จากกระแสข่าวต่างๆคำถามต่างๆจากความสงสัยมึนงงว่า พรรคประชาชนมีอะไรแอบแฝงอยู่ข้างในที่จะ ยังไม่เปิดเผยหรือไม่มีอะไรซ่อนเร้น มีภารกิจลึกลับอะไรหรือเปล่า ที่ไม่ได้เปิดเผยให้เราได้เห็นขณะนี้ ไม่ คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของประชาชนผู้เป็นผู้สนับสนุนพรรค ผู้เลือกพรรค บ้างหรือใช่ไหมครับ ผมขอเรียนให้ท่านทราบว่า สิ่งเหล่านี้ มาถึงวันนี้ไม่ได้เป็น ประเด็นอะไรสำคัญที่จะมา ฉุดคิด หรือหยุดการกระทำของพรรคประชาชนได้หรอกครับ เมื่อท่านทราบแล้ว ปฏิปต่อได้แล้ว ท่านอาจจะรู้แล้วว่า ไม่มีความจำเป็นใดๆที่พรรคประชาชนจะต้อง กลับมาเป็นสสอีกเลยก็ได้ครับ ท่านก็ลองคิดดูว่าในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยนำเสนอให้มาเป็น รัฐบาลร่วมกัน ด้วยความชอบธรรม ตามกฎหมายตามระบบ เพียงแค่จับมือกับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนที่เคยบอกไว้ว่าต้องการจะเข้ามาพัฒนาประเทศชาติจะไปแก้ไขกระทรวงต่างๆพรรคเพื่อไทยให้เลือกได้เลยครับอยากจะทำตรงไหน ภาพที่ท่านเห็นก็คือพรรคประชาชนปฏิเสธที่จะไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยความชอบธรรม มีเกียรติภูมิสมศักดิ์ศรี เพื่อโชว์ผลงานเป็นการดึงคะแนนนิยมในการเลือกตั้งครั้งต่อไป สิ่งเหล่านี้ ไม่เพียงพอที่จะ ทำให้พรรคประชาชน ถอดถอนหัวใจออกมาจากพรรคภูมิใจไทยได้ เป็นยังไงครับ ดังนั้น ไม่ต้องไปตั้งคำถามกันให้มากมายครับเสียเวลา ว่าจะเอาคำพูดไหนไปพูดกับประชาชนเมื่อถึงเวลาต้องเลือกตั้งหาเสียง กับการตัดสินใจ ไปโหวต เป็นผู้สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มีแต่ความด่างพร้อย เป็นที่ประจักษ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนั้นเขาก็จะถามอย่างนี้ ฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องห่วงพรรคประชาชนครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องกลับมาเป็นสสให้ได้อีกครั้ง ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะไป สนใจให้ค่ากับ เสียงท้วงติง ที่มากมายมหาศาลจะเป็นกี่ล้านเสียงก็ตามแต่เมื่อเปรียบเทียบกับการตัดสินใจครั้งนี้แล้ว เป็นเสียงเล็กน้อย ไม่สามารถมาเทียบกับ สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจครั้งนี้ได้สำคัญกว่าครับ เมื่อนำมาเชื่อมโยงปฏิติประต่อแล้วท่านก็จะเห็นภาพ เมื่อข่าวออกมาทีแรก ที่มีการเปิดเผยรูปภาพการร่วมโต๊ะกินข้าว ในรูปภาพนั้นจะมีคุณรังสิมันต์โรมมีน้องไอซ์ มี คุณหนูอนุทิน รวมกระทั่ง พี่ทอมเครือโสพลที่เป็นผู้ออกมาเปิดที่แรกครับ ต่อมา จึงมีการ มาถกเถียงกันโดยคุณช่อพรรณิกาวานิช บุคคลสำคัญของพรรคประชาชนเธอหัวเด็ดตีนขาดเธอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจริงไม่ทราบเลย ถูกต้องครับ คุณช่อไม่ทราบหรอกครับ มาทราบก็จะทราบทีหลัง เราดูจาก อาจจะเป็นจำนวน มากจำนวนอะไรต่างๆมันไม่สามารถที่จะบอกให้ทราบกับทุกคนได้หรอกครับ ข่าวล่าสุดทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ว่า กว่าจะได้ข้อสรุปนั้น มีการทะเลาะกันภายในพรรคประชาชน อย่างรุนแรงครับ ว่ากันว่า ได้สสตามที่ต้องการแล้วแต่ ยังติดขัดอยู่ที่ หัวหน้าใหญ่ครับ ผู้นำจิตวิญญาณใหญ่ ก่อนที่จะ ทราบกันว่า สำเร็จ เรียบร้อยก็ต่อเมื่อ ผู้นำจิตวิญญาณได้ออกมาสัมภาษณ์สื่อ ว่าเป็นอำนาจตัดสินใจของ สมาชิกพรรคของกรรมการบริหารพรรค ไม่สามารถที่จะไป บังคับหรือไปโน้มน้าวได้นั่นแหละครับ คือเหตุการณ์การคุยได้จบลงแล้ว ทีนี้ การที่จะ เปลี่ยนแปลงพลิกผัน ฉีก เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกัน ข้อสัญญาของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยนั้น ผมจึงมองว่ามีน้อยมาก หากการเมืองจะเปลี่ยนแปลง จากที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ หากจะเปลี่ยนแปลงได้ก็น่าจะเป็นวิธีอื่น ทราบมาว่าอาจจะมีเกมสำรองจากทางพรรคเพื่อไทย ที่จะ เสนอ ท่านชัยเกษมนิติสิริขึ้นมาสู้ เนื่องจากว่าตอนแรกได้ ประกาศว่ายอมแพ้แล้วจะไปเป็นฝ่ายค้าน ขณะนี้พบกลยุทธ์ใหม่ขึ้นมา หรือซ่อนไว้อยู่แล้วก็ตาม ในเมื่อมีการเสนอนายกแข่งกันแปลว่า ต้องมีแคนดิเดตในสภาวันนั้นสองท่าน จะต้องมีขั้นตอนการอภิปราย หรือขั้นตอนการแสดงวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกทั้งสองฝั่งกล่าวคือคุณอนุทินก็จะต้อง โชว์วิสัยทัศน์ว่าตัวเองมีความคิดความอ่านอย่างไร ที่จะอาสาเข้ามา บริหาร ครั้งนี้ต้องการทำอย่างไรมีอะไรมา เสนอประชาชนและความห่วงใยตรงไหนที่อยากจะ ดิ้นรนเข้ามาให้จงได้ในเร็ววันนี้ ทีนี้แหละครับ กลุ่มสสฝ่ายตรงข้ามก็คือสสพรรคเพื่อไทย ก็จะได้สิทธิอภิปรายโดยความชอบธรรม โดยเป็นสิทธิ์ของสสที่ต้อง ซักถาม ซักค้าน ต้องมีสสขึ้นมา สอบถาม มาคัดค้านว่า กรณีที่ท่านมีคดีความอื้อฉาวต่างๆมากมาย มีหมายเรียกบ้าง มีความเชื่อมโยงมีเรื่องราวที่ยัง ติดอยู่องค์กร กระบวนการยุติธรรมต่างๆบ้าง แบบนี้ ท่านได้มองเห็นหรือไม่ว่า เป็นการเข้าข่าย คุณสมบัติที่ว่า เป็นผู้ ไม่มี จริยธรรมอันดี หรือไม่ ถ้าหากท่านจะย้อนกลับไปเทียบกับเคสของนายกเศรษฐาทวีสิน เป็นบรรทัดฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งปลด ด้วย ข้อความที่ว่า ตั้งนายพิชิตชื่นบาน มาทำงานช่วย มาเป็นรัฐมนตรี ถือว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เพราะนายพิชิต มีข้อถูกกล่าวหาอยู่ วิญญูชนสามารถ รับรู้ได้ว่า เป็นบุคคลที่ยังไม่ซื่อสัตย์ ยังไม่มีจริยธรรมเพียงพอ ท่านลองเอามาเปรียบเทียบกับนายอนุทินนะครับทีนี้ บอกไว้ก่อนว่าอย่างที่ไปกล่าวหานายพิชิตชื่นบานนั้นไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรนะครับไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ กล่าวหากันลอยๆแล้วก็เอามายกเป็นเหตุผลในการที่จะปลดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยครับ อ่าครับทีนี้เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ วิญญูชนทั่วไป ทราบได้ไหมครับ ว่า นายอนุทินชาญวีรกุล เป็นบุคคลที่ใสสะอาด เป็นผู้มีเกียรติภูมิ มีจริยธรรมอันงดงาม ไม่เคยมีข้อครหาเกี่ยวกับ ด้านลบใดๆทั้งสิ้น อย่างนี้ครับ วิญญูชนทั่วไปสามารถรับรู้ได้หรือไม่ครับ ทีนี้ นอกจากสสเพื่อไทยแล้ว ก็จะเป็นการ กระทบหัวใจสสพรรคประชาชนอีกขั้นหนึ่งเพราะว่ายังไงวันนั้นก็ต้องเข้าสภาอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว บัดนี้ ประชาชนก็จะได้เห็นอีกว่า พรรคประชาชน เห็นหรือเปล่าเรื่องราวที่โด่งดัง ดี เอส ไอ หรือกระบวนการยุติธรรม ออกข่าวอยู่ ในทุกวี่ทุกวันเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า จะพูดอะไรบ้างไหม ตรงนี้ผมจึงมองว่าอาจจะไม่จบ โดยง่ายๆนักนะครับในการโหวตนายกรัฐมนตรี ที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ห้ากันยายนวันพรุ่งนี้ จุดนี้ จะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเมือง ในทิศทางใด เราก็ต้องได้ติดตามอีกแล้วครับ มันเป็น สิ่งที่ สมควรเหมือนกันที่จะมีการคัดกรองในรอบนี้ เนื่องจากมันเป็นที่ประจักษ์ โจ่งแจ้ง ร่อนจ้อนจนเกินไปนะครับ สำหรับคนที่จะ เข้าไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินประเทศไทย ข่าวอีกด้านหนึ่งก็มีการเผยแพร่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา นายภูมิธรรมเวชยชัย ได้ออกมายอมรับถึงกรณีตีกลับ หนังสือถูกถูกส่งกลับจาก สำนักงานองคมนตรีกรณีขอยื่น ถวายพิจารณา ทูลเกล้าให้กับ พระมหากษัตริย์ ได้ ทรงอนุญาตให้มีการยุบสภาได้หรือไม่นั้น คุณภูมิธรรมบอกว่าที่ออกมาบอกนี้ ก็คือเรื่องราวที่แท้จริงเกิดจากว่า กฤษฎีกาตีความว่าขั้นตอนยังไม่เรียบร้อย ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ครับ การส่งตีกลับมาก็คือให้ทบทวนนั่นหมายความว่าเมื่อทบทวนเสร็จแล้ว สามารถที่จะ ยื่นทูลเกล้า ได้อีกครั้งนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งทาง การเมืองได้ไม่ได้มาถึงทางตันนะครับ มีหลากหลายช่องทางที่ กำหนดและระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ ประกอบพระราชบัญญัติการเมือง ครับ นั่นหมายความว่าที่แท้จริงแล้ว ไม่ได้ มี การโต้แย้งมาว่า ทำไม่ได้นะครับ เพียงแต่ ให้นำมาทบทวนให้เรียบร้อย ในหนังสือบอกว่าอย่างนั้น เมื่อทบทวนแล้วก็ส่ง ไปอีกครั้ง จะเป็นการอนุญาตหรือไม่อนุญาตนั้น เป็นความ ของ พระราชอำนาจของพระองค์ท่านนะครับ รอบนี้ที่ส่งไปยังไม่ได้ถึงมือพระองค์ท่านครับ อยู่ขั้นตอนการกลั่นกรอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมอีกหนึ่งบทบาทและล่าสุดของล่าสุดก็คือ ทางด้านพรรคภูมิใจไทยโดยนายสุภชัยใจสมุทร ฝ่ายกฎหมายของพรรค ได้ให้ข่าวว่า ขณะนี้นายไทยกรพลสุวรรณและนาย สุรทินพิจารณ์ ที่ไป ยื่น ฟ้องร้องกล่าวหาให้ดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต่อคุณภูมิธรรมเวชยชัย กรณีที่ ยื่นทูลเกล้าเรื่องยุบสภานี่แหละครับ โดยอ้างว่าเป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ตอนนี้ถอนแล้วนะครับ ล่าสุดเลยเมื่อกี้ครับประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่า ได้ บรรจุ วาระในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วถือว่า ไม่มีการยุบสภาแล้วว่าอย่างนั้นครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นส่วนสิ่งที่เราไม่เห็น จะมีหรือไม่มี จะเป็นผลในการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ ตรงนั้นไม่สามารถคาดเดาได้ครับ ขอให้ติดตามอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้คงจะยังไม่มีอะไรที่ รุนแรงเกินไปที่จะทำให้สถานการณ์พลิก มากมายอะไรมากครับ ก็จะเป็นยังจะเป็นไปตามเกมของขั้นตอน รัฐสภา อยู่นะครับขณะนี้ ข่าวล่าสุดที่พวกเราเห็นวันสองวันที่ผ่านมามัน เป็น กรณีที่เสมือนว่าอยู่นอกกับอยู่นอกกฎระเบียบ นั่นคือ นานาทัศนะต่างบอกว่าเป็นมือที่มองไม่เห็น มาร่วมแล้ว เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่ายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในประเทศไทย ซึ่ง เป็นต้นตอของความไม่จบไม่สิ้น แห่งปัญหาประเทศไทยนำมาซึ่งความวุ่นวายทุกอย่าง นำมาซึ่งความ ทุจริตคอร์รัปชัน เนื่องจาก ผู้ก่อการกระทำนั้นมีอำนาจ ทำได้โดยง่ายดาย ไม่ได้กลัว กฎหมายต่างๆ เราก็ได้แต่หวังนะครับตอนนี้ยังไม่จบนะครับขอให้ท่านติดตามข่าวสารอย่างมีสติ ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริงครับ ผมเกียรติศักดิ์ขอบคุณครับ